พลตำรวจโทอาชยนไกรทองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติเผยค่ะว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้เตรียมความพร้อมในการดูแลและบริหารจัดการการชุมนุมสาธารณะที่จะเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บริเวณอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิโดยขอความร่วมมือจากผู้ชุมนุมให้ใช้สิทธิเสรีภาพในการแสดงออกภายใต้กรอบของกฎหมายเพื่อหลีกเลี่ยงผลกระทบต่อประชาชนและการใช้พื้นที่สาธารณะค่ะและสำหรับการดำเนินการในภาพรวมได้มอบหมายให้กองบัญชาการตำรวจนครบาลเป็นหน่วยรับผิดชอบหลักในการบริหารจัดการการชุมนุมและบังคับใช้กฎหมายตามพระราชบัญญัติการชุมนุมสาธารณะพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยเน้นย้ำการใช้แนวทางเจรจาพูดคุยและทำความเข้าใจกับผู้จัดการชุมนุมเพื่อสร้างสมดุลระหว่างการใช้สิทธิเสรีภาพกับการรักษาความสงบเรียบร้อยค่ะซึ่งทางพลตำรวจโทอาชยนได้กล่าวเพิ่มเติมว่าในขณะนี้ทางบชน.ได้รับหนังสือแจ้งการชุมนุมเรียบร้อยแล้วและประสานงานกับผู้จัดการชุมนุมรวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยมีการจัดกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจประมาณ หนึ่งพันสองร้อย นายประกอบด้วยกำลังรักษาความปลอดภัยเจ้าหน้าที่อำนวยความสะดวกด้านการจราจรและฝ่ายสืบสวนเพื่อติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดทั้งก่อนและหลังค่ะและได้สั่งการให้หน่วยสืบสวนในทุกองค์กรบัญชีกำกับดูแลความเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องด้วยทั้งในพื้นที่กรุงเทพมหานครและต่างจังหวัดพร้อมด้วยจัดตั้งจุดตรวจคัดกรองบุคคลและยานพาหนะในเส้นทางจราจรหลักรวมถึงบริเวณสถานีรถไฟฟ้าเพื่อป้องกันและเฝ้าระวังการเคลื่อนไหวของกลุ่มบุคคลที่อาจไม่หวังดีหรือมีเจตนาก่อความไม่สงบค่ะทั้งนี้ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ขอความร่วมมือจากประชาชนให้หลีกเลี่ยงการเดินทางผ่านพื้นที่ชุมนุมในวันดังกล่าวแม้ภาพรวมการจราจรจะยังสามารถใช้งานได้ตามปกติและหากพบเห็นเหตุผิดปกติหรือเหตุฉุกเฉินใดๆสามารถแจ้งเจ้าที่ตำรวจได้ที่หมายเลขหนึ่งเก้าหนึ่งตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ